ในที่สุด Pet Simulator X ก็อัปเดตสักทีนะครับ น้องๆ <laughs> มันไม่ใช่ Pet Simulator X นะ มันคือ Pet Simulator 99 ไม่หลังจาก ทุยแล้วหลังจากที่อัปเดตมานะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่ผมได้มานะ ไม่เป็นไงทุกคน เป็นตัวนะ700,000ปะ713,000 700,000ก็อีก 13,000 เลยอะทุกคนยัดเคพลังแม่งเยอะมาก อันนี้คือพี่แนะนำว่าทุกคนอะมาถึงอย่าเพิ่งรีบใช้ระเบิดเว้ยแล้วก็อย่าเพิ่งฟาร์มเว้ยแนะนำให้รอสักพักหนึ่งก่อน5 นาทีถึง10 นาที เราไปรอที่ตลาดเว้ยแล้วมันก็จะมีพวกเทพทูอะเขาเอาตัวถูกๆมาขาย แล้วก็ค่อยแบบไปซื้อตัวพวกมันเอา นี่เป็นไง แล้วนี่คือสิ่งที่เราได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ระเบิดดูนะ ว่าระเบิดอ่ะมันจะแรงขึ้นหรือเปล่า อย่างแรกเราต้องมี boost ก่อนนะทุกคน เปิด boost ไปเลย boost damage boost นั่น boost นี่ แล้วก็ต้องมีผลไม้ด้วยนะทุกคน ผลไม้บวกกับนี่เลยครับ เพิ่มเหรียญ เพิ่มไปเลยสัก3เลยละกัน คอย นี่ แล้วเหมือนเราจะต้องกดผลไม้เพิ่มด้วยทุกคน อันนี้ผมขอตัวกดผลไม้ก่อนนะ กดไปเลย เฮ้ย มันมีราคาผลไม้บอกทุกอย่างเลยนี่ว่า โหอย่างเฟี้ยวเลยว่ะ อันนี้คือถือว่าฟาร์มยากนะทุกคน ถ้าเกิดแบบ ไม่มีตัวใหญ่ใช้เนี่ย ในเป็นยังไง หูแต่ถือว่าระเบิดเบามากเลยว่ะทุกคน ระเบิดเบามากเลยนะจริง อันนี้ขนาดมีตัวของดินแดนใหม่เนี่ย ระเบิดยังเบาอ่ะทุกคน ผมคิดว่าเราจะต้องไปหาตัวใหญ่มาเพิ่มนะ เอ้ยไม่ใช่ ตัวจากดินแดนใหม่อ่ะ เราจะต้องไปหามาเพิ่มเว้ย ไม่งั้นมันจะได้แบบซ้ำหน่อยนึง แล้วผมต้องขอตัวไปฟาร์มก่อนว่ะ จริง ต้องขอตัวไปเปิดไข่เลย จังหวะนี้ ขออนุญาตเปิดไข่ ชิบ ก่อนไปขออีกสักหนึ่งรอบ แล้วก็ขออีกสัก หนึ่งรอบ ผมคิดว่าพลังมันยังไม่สูงสุดเว้ย จริงไอตัวนี้ที่ได้มาเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวกระโปงเว้ย จริง อ๋อ Pet Simulator แอบสะดุดเบาๆนะเราอะไม่ไหวเลย มาลองเปิดดูเลย คีได้ตัวแบบ จะร้อง พลังมันเท่าไหร่กันวะเนี่ย ผมคิดว่าต้องเปิดสักพักนึงว่ะจริง แล้วเราก็เอาตัวพวกนี้ไปใช้ทำระเบิดนะ จริง เราต้องการพวกนี้เอาไปเพิ่มโชคเพื่อที่จะใช้ระเบิดฟาร์มแรงๆนะทุกคน เย้ได้โดมินามา2เลยวะ คุณหมาได้คุณหมาด้วย ไหนลองเช็คพลังก่อนดีว่าพลังมันเยอะปะ จากที่ผมมองคร่าวๆนะทุกคน พลังของพวกนี้เรียกว่า เฮ้ย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เอาเรื่องอยู่นะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามี game pass นี่มันจะดีมากนะทุกคน เนี่ยถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากที่จะเติม game pass เกมนี้นะผมแนะนำให้ทุกคนอ่ะเข้ามาฟาร์มบ่อยๆเว้ยจริงเกมเนี่ยขอแค่ทุกคนเข้ามาเล่นฟาร์มบ่อยๆแล้วเอาเพชรไปขายอ่ะทุกคนได้ game pass ครบแน่จริง แต่พอดีว่าพี่ไม่ขยันไง พี่ก็เลยไม่ได้จะร้อง ไหนลองดูดิตัวนี้ถ้าเกิดเอามารวมมันจะเก่งแค่ไหนวะ เพื่อมันจะช่วยแบ่งเบาได้นะทุกคน เพื่อมันจะทำให้ระเบิดของพวกเรามันแรงขึ้นนะ เฮ้ย300กว่าเหรอ กระจอกอยู่ดีอะเอาจริง ไอ้ยันนี่ยิ่งกระจอกหนักเลย เราต้องไปเพิ่มอีกว่าทุกคนไปเพิ่มอีกแล้วก็เปิดเพิ่มอีกนะทุกคนต้องเปิดไข่เพิ่มแบบนานๆเลย สวยมาแล้ว บูทเฟน มาผมคิดว่าเราจะต้องกดว่ะไม่งั้นมันจะช้ามากเลย เนี่ยแต่ว่ามันก็ถือว่าแรงนะเอาจริงมันถือว่าแรงอยู่นะมันไม่ได้แบบเบาแบบน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะ แรงเลยนะดู ก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ไม่น่าเกลียดขนาดนั้นอะ เยสมีกล่องด้วย ฟาร์มดิครับโหเป็น trillion เลยว่ะ เหมือนแบบเขากันมาอยู่กันแค่แถวแถวนี้ปะ เฮ้ยแล้วทำไมตรงนั้นผมเปิดได้วะงง เหมือนมาไกลกันได้แค่ประมาณนี้เองนะเอาจริง หรือว่าเขาไปไกลกันกว่านี้แล้ววะแค่เราไม่เห็น โจมตีเลยเพื่อนโจมตีเลยเพื่อน โหสัตว์เลี้ยงแม่งเยอะมากว่ะเอาจริง แม่งขึ้นแบบเป็นวงเลยอะ อย่างสวยวะ ทุกคนคิดว่าผมจะได้เท่าไหร่ ถึงแบบ100 trillion ไหม <laughs> อยาก โหบอกเลยไม่ได้อะไรเลยเอาจริง โคตรอย่างเน่า <laughs> หยอกหยอกเฮ้ยเน่าจริงไม่ได้อะไรเลย อันนี้สาระเลย โอเค ทะลวงเลยทะลวงทะลวงทะลวง เราไปเลยครับไปคนมาเดินกับเรานะจัดเลย ผมกดระเบิดให้เพื่อนผมกดระเบิดให้เพื่อน เราไปเลยเพื่อน อึ๊บ อีกสักรอบไหมล่ะ <laughs> อีกสักรอบเดี๋ยวไป อึ้ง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  โหโคตรสุดว่ะทุกคนดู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  อื้ออื้อปั๊บเดี๋ยวผมจะเปิดไปที่ต่อไปได้แล้วอ่ะดูดิ ไปละเจอกัน เหมือนตรงนี้เป็นที่สุดท้ายยังอะ ยังว่ะทุกคนเยเคมันจะ rebirth ได้อีกหนึ่งรอบว่ะ เฮ้ยผลไม้ เยสกูซื้อรัวๆเลยครับจังหวะนี้ เฮ้ยมีร้านค้าเพิ่มอีกว่ะเยสผมว่าตรงนี้ต้องเป็นของดีแน่เลยว่ะทุกคน ตรงเนี้ยน่าจะของดีนะเอาจริง ปักเพิ่มอะไรดีปะ ปักธงเพิ่มหน่อยดีกว่า อึ้งสำหรับใครที่แบบไม่มีระเบิดเยอะเหมือนผมก็สามารถไปรอตอนเช้าก็ได้ทุกคนหรือไม่ก็ไปรอตามเทรดอะจริงมันมีตัวละครแบบถูกๆอยู่ถ้าเกิดเพื่อนตั้งใจหากันดีๆอะ ผมนี่หาแป๊บเดียวเองนะให้พี่แพรช่วยหาพี่แพรไปหามาให้แป๊บเดียวเองได้ไหมเลย ระเบิดกูอย่างเน่าอ่ะเอาจริง ไม่ไหวเลยอ่ะ เพิ่มต่อยสักรอบกันอึ้งอึ้งอึ้ง เยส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 ตึงจัดว่ะเยสตึงจัดว่ะ โคตรเปลืองนะทุกคนอย่าหาใช้แบบนี้นะ ไปหารอเข้าเทรดเอานะทุกคน แต่แบบผมอยากรีวิวให้ทุกคนดูไงว่ามันจะเป็นแบบไหน รีวิวแบบฉบับสายฟรีอ่ะทุกคน แล้วนี่คือตั๋วที่ผม login มาทุกวันนะนี่เป็นไงได้48ใบละ เยอะเปล่าแล้วนี่ก็กุญแจ25ดอกอันนี้ถ้าเกิดเอาไปขายนี่น่าจะได้หลายเพชรอยู่นะทุกคน ชึบโหลแตกนี่เราไปเลยทุกคน ชึบ แตกว่ะ เอาจริงมันก็แรงนะเว้ย มันแรงนะเว้ยแต่แค่แบบกล่องมันน้อยอ่ะมันก็เลยแลดูได้น้อยอ่ะ เฮ้ยที่สุดท้ายแล้วเหรอดี คืออะไรอ่ะ ที่สุดท้ายแล้วเว้ยเย้อย่างเฟี้ยวอ่ะ อึ๊บ มีของด้วยว่ะทุกคน อย่าลืมเข้ามาเก็บนะ ของดี <laughs> อันนี้เราก็จะปักธงเพิ่มนะทุกคนก่อนไปขออีกสักรอบไป อึ้ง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 แล้วเราก็จะเอาตัวไปขายนะทุกคนดูระเบิดมันแรงอยู่นะเอาจริง คือแบบได้ตัวนี้มาตัวเดียวนี่ผมซื้อมาแค่แบบ10,000เดียวเองปะถ้าจำไม่ผิดอะแค่10,000เดียวนะทุกคนดู เนี่ยตัวเนี้ย โคตรตึงอะเอาจริง ของดีบอกเลยว่าของดี ของดีจัดอะ ได้ของอะไรมาอีกปะ โอ้โห 1M ว่ะทุกคน เยสลู่อย่างแพงอะ มันมีราคาบอกเลยอะ เฮียดอกละ M กูถามจริงอ๋อไม่ มันนับ2อันนี่ว่ะกูจะลอง อ๋อรวมมันรวมให้เลยเย้อย่างเฟี้ยวอ่ะ ตกรูปละแสนได้300,000เป็นแบบนี้นี่เอง เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะระบบแม่งโคตรตึงอ่ะ เฮียขวดน้ำยาราคาอย่างเน่าแต่ทุกคนอย่าลืมเอาไปรวมนะ บอกเลยว่า ขายได้แน่นอน จริงโอ้โห เห็นแล้วจะร้องเลยอุตส่าห์ดองไว้นะ พวกนี้จริงๆมันแพงกว่านี้เว้ยดูดิแค่ไอ้แค่อันเนี้ยโง่ๆอันเดียวอ่ะ37อ๋อโอเค แต่มันก็ยังถูกอยู่นะเอาจริงอันเนี้ย ระเบิดซ้ำไปอีกหนึ่งรอบละกันอึ้งหมั่นไส้เย็ดเคกูหมั่นไส้ครับเย็ดเคของถูกเกินอึ้ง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  สวยเพื่อนสวยสวยเอาอีกเอาอีกระเบิดเลยตูมเกิดเป็นโกโก้คันไอ้สัส วิอันนี้กล่องอะไรอะ โจมตีทุกหน่วยโจมตี ผมจะต้องลองกดระเบิดสักรอบดีไหมทุกคนคิดว่าไงดี ถ้าเกิดอยากให้ผมกดระเบิดทุกคนช่วยกดไลค์ถ้าเกิดทุกคนไม่กดผมก็จะกดเองนะ อึ้งเป็นไงโหยเท่ไม่เข้าเลยงั้นเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ปีหน้าแล้วกันเพื่อน ปีนี้เรา <laughs> ขุดน้ำไม่ไหวจริงๆ ชิบ เราต้องไปเปิดตัวก่อนว่ะทุกคน นี่นะผมแนะนำเลย พอได้มาเสร็จปุ๊บก็เปิดตัวดอกข้างหน้านี้เราต้องไปดูนะว่าทำไงเราถึงจะ rebirth ได้ หรือว่า rebirth มันต้องรอแบบอีกวะผมคิดว่าน่าจะอาจจะต้องรออีกนะ อ้าวกูติดนี่ล่ะหุยมีตัวใหญ่ด้วยว่ะทุกคนเฮียตัวใหม่ เย่อย่างตึง อึ้งของดี เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะเฮ้ยนี่ไงตัวนี้ไงที่มันเอามาขายคือขายกันอย่างแพงนะผมเห็นบางร้านก็ขายกันแพงเลยนะ แล้วขายออกด้วย ผมจะลองไปขายดู อึ้งของดีของดี เฮ้ยไอ้แค่นี้ของดีอยู่ ถ้าเราอยากให้มันของดีกว่านี้ทุกคนจะต้องมาเปิดนี่นะ แล้วก็เปลี่ยนสมุดก่อนนะ ตามคิดว่าแม่งก็ไม่ช่วยเท่าไหร่หรอกเอาจริง รอดูว่ามันจะช่วยเปล่า นี่ทุกคนมาดูเป็นสักขีพยานนะว่ามันจะขึ้นช่วยดีหรือเปล่านี่เป็นไงกดนี้ด้วยเห็นพี่โบ๊ทเปิดทีนี้แบบ น้ำตาจะไหลอ่ะเอาจริงแค่ เปิดไม่ได้อะไรเลย มา อึ้งเฮ้ยตัวใหญ่หยอกหยอกหยอกไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราลองมาเปิดทิ้งไว้สักประมาณ20 ปีนะทุกคนแล้วกลับมาอีกทีผมคิดว่าน่าจะได้ตัวใหญ่แต่จังหวะนั้นผมจะถ่ายทุกคนดูนะ เฮ้ยดูดิทุกคนโหผมเปิดได้ตัวใหญ่เว้ย เฮ้ยได้ไงอ่ะ หลอกนะทุกคนผมหลอกไปลองเอาไปรวมกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ อะปิ้ว ของลี ไอ้ตู้ฟิวมันจะใช้ได้หรือเปล่าวะอยากรู้วะ เราจะไปเสี่ยงกันดีไหมทุกคน ผมจะไปเสี่ยงให้ทุกคนนะทุกคนจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงเอง โหได้71 70ตัวเคจะร้อง อึ้งเปิดมา1,000ตัว ได้100ตัวเค พอละ ไปดีกว่าผมลองฟิวให้ก่อนดีกว่า นี่เราผมลองฟิวให้ก่อนนะทุกคนถ้าเกิดมันได้ของดีอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะบอกได้ ทุกคนคิดว่าผมจะได้ของดีไหม ลุ้นวะ ลุ้นวะ กูว่ากูไม่ได้ชัวร์ ดูทรง พอแพ้เน่า หุยยังกดได้อีกอะ ทุกคนคิดว่าผมจะได้ตัวอะไรวะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวโง่ๆแน่เลยหยอกหยอก น่าเป็นตัวดีๆแน่เลยดูทรงละใส่นี้เพิ่มอีก ได้นกฮูเฮียเกมก็โอ้ไม่ใช่ไม่เกมดีมากเลยผมรักเกมนี้ จริงโอ้โหไม่เคยรักเกมไหนเท่าเกมนี้มาก่อน น้ำตาจะไหล เค เกมดีจริงๆ ตัวหายไปแบบอย่างเยอะ แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนดูนี่สิ่งที่เราสามารถฟาร์มได้ต่อไปนี้นะผมจะบอกให้ว่าแม่งแบบอย่างโหดโคตร OP จริงระเบิดลูกเดียวพอลูกเล็กๆอ่ะแบบทุกคนดูนะ ลูกเล็กๆพอหายหมด อึ้งไม่หายเฉยเลยคือผมคิดว่าพลังมันน่าจะต้องเยอะกว่านี้หน่อยป่ะจริงอึ้งโหเคไม่กระดิกกูจะร้อง มันต้องพลังแบบเยอะจริงๆอ่ะเอาดี เฮ้ยแต่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ได้เหรียญเอาไปเปิดเยอะอยู่นะ อึ้งถ้าเกิดมันแตกอ่ะทุกคน ระเบิดเนี่ยผมคิดว่าแม่งกระโป่งจริงต้องใช้พวกนี้อย่างเดียวอ่ะ อึ้ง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  เฮ้ยได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ ต้องเยอะกว่านี้ก็คือต้องปักธงนะทุกคน แต่ผมขี้เกียจปักแล้ว มาสำหรับคืนนี้ผมขอตัว ลาไปก่อนนะครับหรือว่าเราจะไปลองขายอีกสักรอบดี ผมลองเอาของไปขายก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเอาตัวไปขายนะทุกคนว่ามันจะสามารถขายได้หรือเปล่าแล้วก็ราคาตลาดเนี่ยตอนนี้มันอยู่ตัวที่เท่าไหร่ตัวมันอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ ไปแล้วเช็คเลย โอ้โห 39K เคได้อย่างเยอะอะ ผมนี่ถอดใจเลย ผมนี่ถอดใจขายเลยว่ะทุกคน <laughs> อยากโอ้ยดูดิเฮ้100ตัวเนี่ยทุกคนไม่ต้องแบบว่าไปนั่งใช้ระเบิดเยอะๆเลยนะทุกคนมาหาซื้อพวกเนี้ยแล้วก็แบบไปเปิดเนี่ยเอาระเบิดไปเปิดเนี่ยจริงเนี่ยดูดิ คือผมก็จะได้พวกนี้มานี่ยากมากนะถ้าเกิดเรามาฟาร์มตรงนี้เนี่ยแล้วเราใช้ระเบิดอ่ะโอ้โหจบเลยจริงแป๊บเดียว จริงๆผมไม่น่ารีบเข้ามานะผมน่าจะมารอพวกนี้ก่อน รอให้มันแบบเก็บกันมาขายเยอะก่อนเนี่ย โอเคสำหรับรอบนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดถูกใจก็ฝากกดด้วยเด้อ